สวัสดีค่ะโค้ชวีนานะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลยคิดถึงกันไหมคะ <laughs> วันนี้โค้ชเอาเรื่องของสีมาคุยให้ฟังนะคะ พวกเรารู้ไหมว่าเราใส่ได้ทุกสี เออ นะคนอาจจะบอกว่าสีนั้นใส่ไม่สวย สีส้ม สีชมพูนู่นนี่ใส่ไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่สีนั้นเราใส่ไม่ได้นะพวกเรา เพียงแต่เรายังหาเฉดนะที่เป็นของเราไม่เจอ เออ นะ วันนี้ก็เอาตัวอย่างของสีที่เป็นสีที่ที่เป็นยอดนิยมของหลายๆคนก็คือสีส้มนะคะ ต้องบอกว่าสีส้มเนี่ยนะมาจากสีแดงกับสีเหลืองนะปนกัน แดงก็เป็นโทนร้อน เหลืองก็เป็นโทนร้อน ฉะนั้นสีส้มก็เลยจะเป็นสีที่ส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าสีส้มในเฉดปกติจะเป็นสีที่ไม่มีโทนเย็น ฉะนั้นเนี่ยใครที่ผิวเหลืองก็เลยใส่สีส้มได้ดีกว่า แต่นะถ้าหากสีส้มนั้นนะมีสีน้ำเงินปน เออ น้ำเงินไปปนส้มปุ๊บเนี่ยนะคะ คนที่เป็นโทนเย็นผิวขาวจะใส่สีส้มได้นะ ยกตัวอย่างเช่น สีส้มอันแรกนี้จะเป็นสีส้มของสีส้มที่เป็นโทนเย็นเป็นของ winter นะพวกเราเห็นไหม จริงๆที่เราใส่ไม่ได้เพราะว่าเรายังหาเฉดไม่เจอนะคะ งั้นก็อันนี้ก็ทำตัวอย่างของผ้าเทียบสีมาจะมีทั้งหมดสิบเฉดด้วยกัน พวกเราเห็นไหมส้มแล้วก็ส้มแล้วก็ส้มแล้วก็ส้มเห็นไหมแต่มันต่างเฉดกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมใส่ส้มไม่สวย เรายังหาเฉดไม่เจอจากแค่นี้เองเห็นไหมคะนะก็จะมีเฉดที่แบบสุดแท้แต่นี่จะเป็นเฉดที่เป็นส้มปนเทาก็สวยมากเห็นไหมนะคะ ส้มปนเทาส้มส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะสีส้มเป็นสีที่จะบอกว่าเป็นสี energy มีพลังเป็นสีของคนโทนร้อนนี่เป็นส้มของคนที่แบบ ออชอบสีแบบ light light สว่างสว่างแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นส้มที่เป็นส้มปนดำที่เป็นสีเข้มเห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราใส่สีนั้นไม่ได้ ไม่ใช่เราใส่สีนั้นไม่ได้ เรายังหาเฉดไม่เจอค่ะนะคะ ใครที่ฟังตรงนี้แล้วชอบใจเรื่องของสีนะคะโค้ช รับเทียบสีนะคะ ใครอยากจะ แต่งตัวดีขึ้นง่ายขึ้นง่ายสุดก็คือการเลือกใช้สีที่ใช่ของเรานะคะทำ color analysis ก็เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ เทียบสีเสร็จปุ๊บโค้ชก็แนะนำเรื่องของการใช้สีว่าในแง่ของการใช้สีตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ สีผม สีเมคอัพ สีเสื้อผ้า สีที่สวยของเราคือสีโทนไหนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนให้ลึกกว่านั้นนะคะ โค้ชสอนคลาส Certified Wow Color จะเป็นคลาสเรียน สอง วันนะ เรียนเรื่องสีแบบลึกเลยนะคะ เป็นสีเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราเวลาที่เราจะแต่งตัวนะ จะแต่งตัวยังไง แล้วก็เป็นต้องบอกเป็นคลาสที่เหมาะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปสอนนะคะ หรือว่าในมุมของการประกอบอาชีพก็ได้สุดแท้แต่นะ ใครสนใจแบบไหนก็เขียนทักเข้ามานะคะ สีที่ใช่ให้ออร่า สีที่ไม่พาไปชราภาพ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย